ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่น Pick A Deck กับ DiSaurDecks กันอีกแล้วนะคะ เหมือนไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลยอะ ไม่ค่อยมีเสียง อืม ก็หัวข้อที่จะมาชวนเล่นวันนี้ก็คือว่า อะไรที่เขาเห็นแล้วมันทำให้เขาคิดถึงเรา อืม นะคะ วิธีเล่นก็เหมือนเดิมแหละ หลับตานึกถึงหน้าเขา นึกถึงคำถามอะไรเงี้ย แล้วก็พอลืมตาขึ้นมาก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตานะคะ ก็มีให้เลือกสามกองเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม นะจ๊ะ โอเค เลือก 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 เลือกกัน ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปกันเลยนะคะ กองแรก สีเหลืองนะจ๊ะ หรือไพ่เด็กนี้ ขอเช็คพลังงานเพื่อนๆที่เลือกกองนี้กันก่อน เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะชีวิต ช่วงนี้เข้าโหมดเข้าถ้ำกันเหรอคะ เรารู้สึกว่าช่วงนี้เพื่อนๆที่เลือกกองนี้เนี่ย ค่อนข้างจะแฮปปี้กับการอยู่คนเดียว คือรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณควรทำที่สุดอะ การอยู่คนเดียวนี่หมายความว่าแบบ ช่วงนี้อาจจะรักสันโดษหน่อย อาจจะชอบแบบ อยู่ในช่วงแบบทบทวนตัวเอง ช่วงแบบ เรา เราอาจจะชอบเรียกช่วงนี้ของเราว่าแบบมนุษย์ถ้ำอะ คือแบบว่าไม่ค่อยอยากยุ่งกับใคร อยาก อยากอยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียวแบบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบอยากผ่อนคลาย อยากฮีลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า อืม แล้วจริงๆแล้วช่วงนี้มันอาจมีเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องตัดสินใจแหละ อืม คุณก็คิดอยู่ว่า เออ มันอาจจะถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้ว แล้วคุณก็กำลังดูอยู่ว่า สิ่งสิ่งนั้นเนี่ย เหมือนจริงๆแล้วคุณน่ะ มีแผนรับมือแล้ว เหมือน เหมือนคิดตกแหละ คือพอผ่านช่วงที่แบบทบทวนกับปัญหาที่เจอช่วงนี้ใช่ไหม พอทบทวนเสร็จแล้วปุ๊บ คุณก็ได้คำตอบแล้ว รู้แล้วว่า เออ เราจะผ่านปัญหานี้ไปได้ยังไง เราจะทำอะไรยังไงดี ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบตัว เรื่องเงิน หรือเรื่องอะไรก็ตามนะ แล้วตอนนี้คุณกำลังตั้งรับอยู่ อืม คุณกำลังรอดูว่าอีกฝ่ายหรือสถานการณ์มันจะมาในแบบ ในรูปแบบไหน แล้วคุณ คุณเป็นฟีลแบบ อืม มาแบบไหนก็มาเลย ฉันมีแพลน A B C D E ไปจนถึงแพลน Z ไว้รองรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม เราว่าก็ ก็ถือว่า energy โอเคนะ หัวข้อวันนี้เรื่องอะไรนะลืม หัวข้อ อ๋อ เขาเห็นอะไรแล้วนึกถึงเราเนาะ งั้นมาดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณนึกถึงตอนนี้เนี่ย ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ เรารู้สึกว่าช่วงนี้พวกคุณอาจจะเพิ่ง ปรับเปลี่ยนสถานะกันหรือเปล่าคะ จริงๆแล้วไพ่เดทอะมันคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงอะ แล้วด้วยความที่ว่ามันขึ้นมาคู่กับไพ่ The Magician กับไพ่ Six of Wands เนี่ย เราเลยรู้สึกว่าคุณอาจจะเพิ่งเลื่อนสถานะกันมา อืม เลื่อนสถานะในที่นี้อาจจะแบบ เลื่อนจากเพื่อนมาเป็นคนคุย คนคุยมาเป็นแฟน หรือแฟนก็กำลังจะแพลนจะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้นะ หรือว่า อาจจะเพิ่งเลิกทะเลาะกันมาก็ได้ อืม มัน มันทำให้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง อาจจะแบบว่า เออ ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะทะเลาะกันงอนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็แบบ เออ กำลังจะดีกันแล้วอะไรเงี้ย หรืออาจจะเพิ่งดีกันประมาณนี้ เพิ่งเข้าใจกัน อืม ประมาณนี้นะจ๊ะ อะไรอีก อะไรอีก แล้ว อะไรที่เวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ที่เขาเห็นแล้วจะทำให้เขาแบบนึกถึงคุณ คิดถึงคุณนะคะ เราอะรู้สึกว่าเขาจะคิดถึงคุณเวลาเขาไปเจอ สถานที่อะไรสวยๆ อืม เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ย หรือเวลาแบบ เห็นอะไรน่ารักๆ ระหว่างทาง แบบ ระหว่างทางไปทำงาน หรือว่า เห็นอะไรริมทางอะ ขับรถผ่านอะไรสวยๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่า เฮ้ย เออ คุณน่าจะชอบอะไรแบบนี้เนาะ อืม เหมือนเห็นวิว เห็นต้นไม้ เห็นดอกไม้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จะรู้สึกแบบนึกถึงอะ อยากให้คุณแบบ ถ้าคุณมาเห็นด้วยก็คงจะดีเนาะ หรือไม่ก็แบบบางครั้งก็อาจจะถ่ายรูปส่งมาให้ดูก็ได้ว่า เออ เนี่ยไปเจอนี่มา น่ารัก อะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่า เห็นอะไรแล้วนึกถึงคุณเหรอ จริงๆเรารู้สึกว่าเขาอะคิดถึงคุณตลอดเลยนะ เหมือนคุณแบบ นั่งอยู่ในใจเขาแบบเก๋ๆอะ เออ <chuckles> เหมือนแบบว่า นั่งอยู่ตรงนั้นในใจของเขาตลอดอะ คือไม่มีผู้หญิงคนไหนที่จะแบบมาแทนที่คุณได้อะไรเงี้ย ไม่มีใครคนไหนจะมาแทนที่คุณได้ ถามว่าเห็นอะไรแล้วนึกถึงคุณเหรอ บางครั้งเวลาเห็นผู้หญิงเก่งๆ หรือคนเก่งๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะนึกถึงคุณนะ แบบประมาณว่า สมมุติว่า คุณเป็นผู้หญิงอะเนาะ แฟนคุณเวลาเขาเจอแบบผู้หญิงเก่งๆ เขาก็จะแบบว่า อุ๊ย ผู้หญิงคนนี้ สวยและเก่งเหมือนแฟนฉันเลย อะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้ ส่วนไพ่ใบนี้เรารู้สึกว่า เวลาเขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เขาก็จะนึกถึงคุณด้วยนะ ว่าแบบว่า เอ้ย เออ อยากทำงานได้เงินเยอะๆ แล้วก็แบบชวนคุณไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือว่าแบบบางทีอยากซื้อดอกไม้ไปให้ เห็นอะไรสวยๆงามๆ แล้วเขาจะนึกถึงคุณอะ เรารู้สึก อืม ไพ่ใบนี้ อืม เรารู้สึกว่าบางครั้งเขาก็ รู้สึกว่าแบบ เหมือนคุณจะเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน ออกแนวแบบเลิศๆเชิดๆหน่อยอะ อืม ขอดู Five of Wands หน่อย จริงๆปกติเราก็เปิดแค่สามใบแหละ แต่ว่าใบนี้รู้สึกว่ายังไงก็ต้องเปิดออกมา อืม เรารู้สึกว่าเวลาเขาเจอผู้หญิงเก่งๆอะ เขาจะนึกถึงคุณ ผู้หญิงที่แบบเก่งๆ มั่นๆ เชิดๆ เลิศๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม ผู้หญิงที่แบบว่า เป็นแนวแบบอยากได้ต้องได้ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นผู้หญิงรั้นๆหน่อย อืม อะไรแบบเนี้ย เขาก็จะนึกถึงคุณ คือแบบเราว่าเขาก็คลั่งรักคุณระดับหนึ่งนะ แบบขนาดเห็นผู้หญิงคนอื่นยังนึกถึงคุณเลยอะ <chuckles> เออ ประมาณนี้แหละ เนี่ยขอดูอีกหน่อย เห็นอะไรแล้วนึกถึงคุณอีกบ้าง เห็นอะไรแล้วคิดถึงคุณอีกบ้างเนี่ย อืม เรารู้สึกว่าเขาดูคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยอะ อืม ถามว่าเห็นอะไรแล้วคิดถึงเหรอ เรารู้สึกว่าเห็นอะไรก็คิดถึงไปหมด อืม เราก็รู้สึกแบบ <tsk> โอ๊ย เมื่อไหร่จะได้เจอกัน อะไรอย่างเงี้ย คิดถึงแล้ว อยากไปเจอแล้วอะ อืม ประมาณนี้แหละ อืม อ่านได้ประมาณนี้จริงๆนะ คือหมายถึงว่ามัน มันไม่ มันไม่ได้รู้สึกถึงคำตอบอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันว่าแบบ เออ เห็น เห็นของอร่อยๆแล้วนึกถึงอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นฟีลแบบ เขาคิดถึงคุณอวนอยู่ในหัวตลอดเวลานะ อืม เหมือนแบบทำอะไรก็คิดถึงอะ ทำงานก็คิดถึง ว่างหน่อยก็คิดถึง เห็นนั่นเห็นนี่ก็คิดถึงอะไรประมาณเนี้ย อืม โห คิดถึงหวานสวีทซะจนไม่รู้จะถามอะไรต่อเลยเนี่ย ไหนมาดูหน่อย ว่างั้น วันนี้เขาฝากอะไรมาถึงคุณบ้างอะคะ กองนี้ไม่มีอะไรถามเลย คือแบบว่า คิดถึงอะ เออ ก็คิดถึง ถามว่าเห็นอะไรแล้วคิดถึง ก็เห็นทุกอย่างก็คิดถึงอะ ก็แบบ เออ ก็ชอบอะ หลงแฟนประมาณเนี้ย อืม I hide as much as I can to hide this pain เรารู้สึกว่าบางครั้งแบบ ช่วงนี้คุณอาจจะทะเลาะกันหรือเปล่าเอ่ย เหมือนเขาก็รู้สึกเจ็บปวดนะกับการที่แบบว่าไม่ค่อยได้เจอกัน อาจจะเพราะแบบพอพอไม่พอไม่เข้าใจกัน พอทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยเหมือนแบบว่า รู้สึกเจ็บอะ ที่ที่ที่ไม่ได้เจอกันเหมือนเคย แบบไม่ได้เข้าใจกันเหมือนเคยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็พยายามที่จะซ่อนมันไว้ ว่าเขาแบบเออไม่ได้เจ็บเท่าไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ I love when you laugh ก็คือฉันน่ะชอบเวลาที่คุณหัวเราะ เหมือนเขาก็คิดคิดถึงคุณน่ะ คิดถึงการที่แบบได้อยู่ด้วยกันแล้วแบบคุยเรื่องตลกกัน เจอนั่นเจอนี่แบบดีๆ แล้วแบบเออทำให้คุณหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ I'm waiting for you คือเขาอะรอคุณอยู่ตลอดเลย อืม คือถ้าแบบตอนนี้ทะเลาะกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาแบบอยากให้คุณอยากดีกันน่ะ อยากอยากมาคุยกัน อยากเจอกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้นะจ๊ะ move ไปดูกองสองแล้ว กองนี้ไม่มีอะไรถามจริงๆ คือแบบเขาคิดถึงตลอดเวลาเลย อืม ย้ำรอบที่แปดสิบแปดว่าเขาคิดถึงคุณตลอดเวลา อืม โอเค move ไปที่กองสองนะคะ สีม่วงนะจ๊ะ อ่ะ ขอเช็คพลังงานเพื่อนที่เลือกกองนี้หน่อย อืมอืมทำไมอะรออะไรอยู่ช่วงนี้ ทำไมไพ่เดทออกมาแบบสองกองเลยอะ เนี่ยเราไพ่ก็แบบร่วงลงมา ร่วงลงมาสี่ใบเหมือนกันด้วยนะ ทำไมอะเธอ ไพ่เดทที่ออกมาถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงหรอ ช่วงนี้กำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอยู่ อืม รอคอยโอกาสอะไรอยู่ จริงๆเราก็รู้แหละว่ามันจะเกิดขึ้น มัน มันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณคิดไว้อะ อืม เพราะคุณรู้สึกว่าคุณก็แบบทำทุกอย่างมาดีแล้ว อืม ทำทุกอย่าง ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรทำหมดแล้ว ตามตรรกะตาม logic อะ อืม คุณกำลังรอให้มันเกิดขึ้น แล้วแบบ มัน การ การที่แบบจะได้สิ่งสิ่งนี้มา มันอาจจะทำให้คุณต้องแบบแลกบางอย่างไป คุณเองก็รู้สึกเสียดาย เสียใจกับสิ่งที่คุณต้องแลกไปอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเพื่อสิ่งที่แบบ เพื่อสิ่งสิ่งเนี้ย เพื่อโอกาสโอกาสเนี้ย คุณคิดว่ามันคุ้มกับการที่ต้องแลกสิ่งสิ่งนั้นไป อืม แล้วคุณจะได้สิ่งสิ่งนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ energy คุณกำลังแบบรอ รอการเปลี่ยนแปลง รอสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นอยู่ อืม ถ้าใครที่ energy ประมาณนี้ก็ไปกันต่อนะจ๊ะ ไหนขอดูหน่อย แล้วสถานการณ์ความรักของคุณกับคนที่คุณนึกถึงตอนนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างจ๊ะ อือฮึ ช่วงนี้เหมือนคุณมีปัญหากันเปล่าคะ แล้วแบบ เหมือนใครบางคนแบบ move ออกจากความสัมพันธ์อะ อืม เพราะรู้สึกว่าแบบมันไปต่อไม่ได้แล้ว มัน ทำไมมันปัญหามันเยอะจัง อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้ว งั้นขอแบบ ขอ move ไปก่อนดีกว่า คือ move ในที่นี้เนี่ย อาจจะ move แบบเลิกกันไปเลยก็ได้ หรืออาจจะแค่ขอห่างกันสักพักก็ได้ อืม แล้วมันทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจมากๆ อืม หรือมันจะลิงก์กับคำถามเมื่อกี้ก็ไม่รู้ที่ energy คุณดูแบบยังเสียใจอยู่ แต่ว่า ก็ ก็เลือกที่จะต้อง ต้อง move ออกมา เพราะรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วอะ อืม เหมือนแบบคุณอาจจะรู้สึกว่าการจบความสัมพันธ์นี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ ถ้าหากคิดในแง่ของตรรกะแบบไม่ใช้อารมณ์อะ อืม แต่ก็เสียดายนะ แบบไม่ใช่ไม่เสียใจอะ อืม แล้วขอดูหน่อยได้ไหมคะว่า ตอนนี้คนคนนั้นของคุณเนี่ย เขารู้สึกยังไงอะ คุณกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้บ้าง อืม เขาอะส่องคุณอยู่นะ ยังส่อง ยังคอยมอง ยังดูอยู่ ยังหาลู่ทางที่จะแบบกลับมาสร้างความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอยู่ แต่เขาเองอะรู้สึกว่าคุณน่ะ ตั้งกำแพงกับเขาไปแล้วอะ คุณดูปกป้องตัวเองมากๆ คุณดูแบบว่า เอ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย มีไม้นะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เขาอะยังรู้สึกว่าเขาอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมามีโอกาส มีความมั่นคงกันอีกครั้งหนึ่ง อืม แล้วเขาก็กำลังแบบ รอดูอยู่ มองลู่ทางอยู่ว่าทำยังไงถึงจะแบบเข้ามาได้อะ อืม เพราะคุณดูแบบไม่เปิดช่องเลยอะ เหมือนคุณเป็นคนที่เดินออกจากความสัมพันธ์นี้เองหรือเปล่าเอ่ย อืม มา มาที่คำถามว่าเราช่วงเวลาที่ห่างกันไม่ได้เจอกันเนี่ย เขาเห็นอะไรแล้วเขาคิดถึงคุณบ้างอะคะ โอ้ย เห็นอะไรก็คิดถึงหวานเวอร์พ่อหนุ่ม อืม ไม่รู้อะ ถามว่าเห็นอะไรแล้วคิดถึงเหรอ เหมือนแบบเขาคิดถึงแต่คุณอะ เออ เห็นอะไรก็คิดถึงอะ เหมือนแบบ Two of Cups มันคือไพ่ของคู่รัก ไพ่ของความรักอะ มันเป็นเหมือนแบบเขาคิดถึงคุณตลอดเวลา คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม คิดถึงว่าทำยังไงถึงจะดึงคุณกลับมาอยู่ในชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ย คิดถึงปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ย หรือว่าแบบจะพุ่งไปหาดี จะไปดักรอเธอที่หน้าบ้านเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม โห หมอนี่ใจร้อนนะเนี่ย เออ เอาจริงเขาก็แบบดูอยาก อยากมาง้อ อยากมาคืนดีอะ ยังอยากมีคุณในชีวิตอะ เรารู้สึกอย่างนั้นนะ อืม อ่ะ ขอ ขอถามต่อหน่อยว่า แล้วเขาเนี่ยจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ เราว่าเขายังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังหวังว่าคุณจะใจอ่อน แต่ถ้าสมมุติว่าเขาพยายามเต็มที่แล้ว คุณยังเมินเฉย ไม่ ไม่เอาอ่ะ เขาก็อาจจะแบบแบกความรู้สึกเหล่านี้กลับบ้านไปนอนร้องไห้คนเดียว อืม เราคิดว่าเขาจะมาง้อนะ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะรับเขากลับมาในชีวิตไหม ประมาณนี้แหละจ้า อ่ะ ไปดูกันว่าเขามีอะไรอยากฝากมาบอกคุณไหมวันนี้ อืม ทำไมไพ่ใบนี้ออกมาแยะ เออ แต่ว่ากองนี้เลิกกันจริงด้วย I hide as much as I can to hide this pain ก็คือเขาอะพยายามซ่อนความเจ็บปวดนี้ไว้อย่างสุดความสามารถ อย่างเท่าที่เขาทำได้อะ อืม it's it hurts the most ก็คือมันเจ็บปวดมากเลยนะ มันเจ็บปวดที่สุดเลยนะ Please come back ได้โปรดกลับมาเถอะ คือการที่ไม่มีคุณในชีวิตอะ มันเจ็บปวดมาก แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาแบบ จะแสดงออกออกมาได้ยังไงอะ เขาก็เลยได้แต่ซ่อนไว้ อืม ประมาณนี้นะ กองนี้ งั้นก็ขออนุญาตมูฟต่อไปที่กองถัดไปนะคะ กองที่สามสีชมพู ขอเช็คพลังงานกันก่อน ส่งกองนั้นหน่วงมากเลยแม่ <laughs> กองนี้เป็นไงชีวิต ว่าไงวัยรุ่น กองนี้คุณดู กำลังสร้างความมั่นคงอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ จริง ๆ แล้วแบบสิ่งสิ่งนั้นคุณกำลังเริ่มทำแหละ แล้วมันเริ่มเห็นผลแหละว่าคุณแบบ ได้มา ได้มันมาในมือแล้วด้วยแหละ จริง ๆ แล้วนะนะ ความมั่นคงนั้นๆที่คุณแบบกำลังสร้าง เออ แต่มันอาจจะเป็นแค่ มันอาจจะแบบ คือคว้ามาได้แล้ว และอยู่ที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะสามารถ พัฒนาโอกาสนั้นต่อได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราเลยรู้สึกว่าคุณน่ะกำลังแบบ คือจริงๆแล้วไพ่ Seven of Wands นี่มันเป็นไพ่ของคนที่ ปกป้องตัวเองอะ อืม เราอะรู้สึกว่า แต่มันทำให้เรารู้สึก ร่วมกับแบบไพ่สามใบนี้นะ ทำให้เรารู้สึกว่าคุณก็กำลังแบบพัฒนาตัวเอง กำลัง โฟกัสที่ตัวเองอะ มากๆว่าแบบทำยังไงไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยมันถึงจะพัฒนา มันถึงจะเติบโตขึ้น ไปได้ดี ไปได้อย่างมั่นคง ไปได้อย่างราบรื่นสวยงาม อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วช่วงนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่คุณแบบได้ติดต่อคนเยอะมาก ได้แบบ อาจจะ ทั้งคนมาขอความช่วยเหลือ หรืออาจจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เรา เราคิดว่าไพ่ทั้งสามใบนี้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับโปรเจกต์ สักอย่าง อะไรสักอย่างที่คุณเพิ่งได้รับมาเนี่ยแหละ อืม ประมาณนี้ ใคร ถ้าใคร energy ช่วงนี้ประมาณนี้ก็นะจ๊ะ ไปต่อ ขอเช็คหน่อยว่าแล้วสถานการณ์ความรักของคุณกับคนที่คุณนึกถึงตอนนี้เป็นไงบ้างอะคะ งงมาก ไพ่ Chariot ออกมาสามกองเลยอะ ไพ่ใบนี้คือ Judgment นะ ใช่ คือ Judgment Judgment ถามว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นไงหรอ ก็ดีนะ ก็แบบ มีการให้และรับกันอย่างเท่าเทียม รู้สึกว่าแบบยังแบ่งปันความรักให้กันอย่างเต็มที่ แสดงออกความรักต่อกันได้อย่างดี รู้สึกว่าแบบเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ย อืม ไพ่ Judgment เราอะรู้สึกว่าคุณ คุณก็รู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ยกับคนเนี้ยมัน มันไปได้ดีแหละ อืม มันกำลังไปได้ดี เหมือนคุณรู้สึกว่าแบบ เออ คนเนี้ยแหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม มัน มันเป็น ความสัมพันธ์ที่แบบกำลังไปได้ดีอะ ไม่ ไม่มีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่ อืม เหมือนเรารู้สึกว่าคนกองนี้ช่วงนี้จะไปโฟกัสที่เรื่องงานมากกว่า บอกไม่ถูก อืม มา มาดูต่อ ว่าแล้วคนนั้นของคุณเนี่ย เขาเห็นอะไรแล้วเขาถึง จะแบบคิดถึงคุณนะคะ เวลาแบบไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย เห็นอะไรแล้วเขาจะนึกถึงคุณมั่ง อุ้ย The World ออกมาอีกแยะ อือหือ ไพ่คู่กันออกมานะคะ The Emperor กับ The Empress เราก็ไพ่ The World เราว่าความรักของคนกองนี้น่ะ คือแบบสวีทหวานเวอร์ เรารู้สึกว่าเขาแบบเห็นอะไรก็คิดถึงคุณอะจริงๆ เหมือนคุณแบบเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขาอะ เออ เหมือนแบบ feeling แบบเห็นคุณตาคุณยาย เดินจูงมือกันอย่างนี้ก็อุ๊ย เออเนี่ยชีวิตของฉันกับเธอในอนาคตแน่ๆเลย เราจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าแล้วเดินจับมือจูงมือกันข้ามถนนอะไรแบบเนี้ย เออ เหมือนเห็นอะไรก็คิดถึงอะ มอง มองฟ้ามองดาว มอง มองอะไรก็คิดว่า เอ้ย คุณน่าจะชอบอันนี้ ไปกินข้าวก็ อุ๊ย คุณน่าจะชอบอันนี้ อยากชวนคุณมากินจังเลย อยากพาคุณมากินจังเลย ไปแบบเห็นแอปเปิลหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ อุ๊ย คุณชอบกินแอปเปิล เออ ซื้อไปฝากดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าถามว่าเห็นอะไรแล้วคิดถึงเหรอ เห็นทุกอย่างแหละ เห็น เห็นอะไรก็คิดถึงหมดนั่นแหละ จริงๆ อืม อ่ะ อ่ะ ขอดูอีกหน่อย ว่าเห็นอะไรแล้วคิดถึงอีกบ้าง มีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันไหม คือพอตอบว่าเห็นอะไรก็คิดถึงนี่มันก็แบบ ก็ไม่รู้จะอ่านยังไงต่อแล้วอะ เออ เขาอยากชวนคุณไปเที่ยวนะเนี่ย อยากพาไปเที่ยวทะเล อยากพาไปเที่ยวภูเขา อยากพาไปเที่ยวแม่น้ำ เหมือนช่วงนี้แบบส่องเพจท่องเที่ยวเยอะเปล่าวะ เหมือนรู้สึกว่าแบบอยากชวนคุณไปเที่ยว อยากไปเที่ยว อยากไปสวีทกันสองคน เนี่ยแม่น้ำก็ได้ ภูเขาก็ได้ พาไปทะเลก็ได้ อืม เห็นอะไรแล้วคิดถึงเหรอ เห็นพวกเพจท่องเที่ยวอะ เล่น Facebook เห็นเขาแชร์รูปไปเที่ยว เที่ยวทริปอะไรกันอย่างเงี้ย ก็แบบ เออ ไว้หมดโควิดแล้วพาแฟนไปเที่ยวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม โหยคุณมันไม่มีอะไรอ่านแล้วจริงๆ เพราะว่าคุณแบบหวานกันมาก หวานกันมากเวอร์ แบบถามว่าคิดเห็นอะไรแล้วคิดถึงก็ ก็เห็นทุกอย่างอ่ะ อืม คิดถึงทุกอย่าง คลั่งรักมาก คลั่งรักเบอร์สุด อ่ะ เขามีอะไรอยากฝากมาบอกไหมคืนนี้ ฝากมาบอกรักกันปะ I was so happy when we were together. Why do I miss someone I have never really had? I wish to see you again. คุณ แฟนคุณเขาแบบคลั่งรักคุณเบอร์สุดอะ เหมือนแบบว่าถ้าถามว่าผู้หญิงคนไหน ผู้ชายคนไหนแบบสวยหล่อที่สุดในโลก เขาก็จะตอบว่า อ๋อ แฟนผมเองครับ แฟนฉันเองอะค่ะ ประมาณนั้นอะ อืม อันนี้ก็คือแบบ I was so happy when we were together ใช่ไหม ก็คือแบบฉันน่ะมีความสุขมากๆเลยนะ เวลาที่เราสองคนได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม why I why do I miss someone I have never really had เราอะรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาแบบ เออทำไมฉันถึงคิดถึงเธอมากขนาดนี้อะไรเงี้ย อืม I wish to see you again ก็คือแบบฉันน่ะ เหมือนแบบขอให้ได้เจอเธออีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อืม อาจจะอยู่ห่างกันปะ เหมือนแบบ อาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอกัน ทำงานกันคนละที่อะไรอย่างเงี้ย อืม แบบนานๆเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบรักแล้วก็คิดถึงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่มีอะไรแล้ว จบไวเวอร์ โอเค ไว้มาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ไปกันแล้ว ไปกันก่อน <laughs> บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย